อิเล็กทรอนิกส์ตรงประเวศเนี่ยใกล้นิดเดียว โอ้ยขาตั้งเอาแบบไลฟ์สดมีไฟ
อันนี้น้องสาวตำได้ครับ อืมเป็นตานัวแท้ล่ะอุ้ยสีแหม
สีงามบ่
สีงามคัก
ต้องปูใส่เนาะพุ่นน่ะ
มันสิแซ่บบ่ล่ะ ฮะ
อืม
อืม
ต้องปูใส่
อุ้ยบ่มีบ่มีมื้อนี้มื้อนี้บ่มีบ่บ่ทันได้เตรียมอิหยังพร้อมจักอย่าง
แล้ว
อีกแล้ว แต่ว่าแต่ว่าคือสิพร้อมกว่ามื้อนั้นอยู่เอาตักใส่ถาดโลดตักใส่จานโลดบัดนี้นี่อืมสิให้เบิ่งเฮ็ดหยัง
สากกระเบืออย่างเดียวเลย
เอาตักใส่จานแล้วเด้อพี่น้องเด้ออืมอ่ะไปสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง พี่น้องเด้อครับ เด้อมื้อนี้เด้อเพจบักอ้วนพาเพื่อนเอาจะเฝ้ากินแม่ล่ะห้วยบ่ได้เริ่มอยู่
ยิบออก
อัน อันมื้อนี้เนาะก็สิมาพ้อกับตำส้มตะวัน
เอาไหม
มันเป็นการเริ่มต้นคลิปมันนะผมก็บ่ทันได้คล่องนะก็ เหตุการณ์ซ้ำพ่อมีนะมันในในตู้มีหยังก่อนซะนี่มีมีบักฮุงอยู่นะมีผักกันจอง แล้วก็มีอันนี้ผักกาดหิน
มีบักถั่วมีผัก
อันนี้อันนี้ถั่ว
ถั่วพู
เพิ่นถั่วหยังก็ถั่วผู้เออถั่วผู้อันอันนี้หน่อไม้หน่อไม้มาจากพิษณุโลกเด้อค่ะอันนี้หน่อไม้ของแม่ปัด มาจากพิษณุโลกก็ต้มก็ต้มกันก็มาใส่จังซี่ห้วยมาดีมันเป็นจังใดก็วะอันนี้ผักกาดนะครับผมแล้วก็
อยากกินแล้ว
เอออยากกินแล้วเอากินก็กินอ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเว้ากันหลายมากินอ่ะมีมาดีมากินพร้อมอ้าวนั่นแล่นไปแล้วเอามาเฮาลองลองเบิ่งดูล่ะอันคนต่ำคือผู้นี้เด้อครับคนต่ำ
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นผักหยังนี่
เออผักอีหยังวะซะนี่
ผักชีลอม
ผักชีล้อมอันนี้อันผมบักอ้วนเด้ออันนี้ซะนี่เด้อครับผมผักชีล้อมโอ้เบิ่งดูล่ะ นี่ตัวเอาคำใหญ่ๆนี่เด้อจังซี่
มันบ่มีข้าวปุ้นเนาะ
จังซี่บ่มีมันบ่มีกัด บ่ได้ตั้งใจว่าสิได้เฮ็ดคลิปเต็มปานนั้นเนาะก็เลยเอาซ้ำนี้โอ้เหียซ้ำแม่งเลยใส่ก่อนจักบาทเด้อ
ใส่มือโลดเด้อเขาเจ้าว่าใส่มือมันจั่งแซ่บ
อืม อืม อืม
อืมแซ่บบ่
อืมแซ่บเพราะว่า อืม
ผักกันจอง
อืมใส่ถั่วพูไป
ผักกันจองลวก
อืม อืมผักกันจองนั่น อันบ่รู้นะภาษาไทยเอิ้นว่าหยัง แต่ว่าบ้านผมเอิ้นผักกันจอง แซ่บครับ
ผักกาดหยุ่น
อืม
เข้ากัน
อืมคือแซ่บแท้วะ
ยำใส่จั่งซี้โลด
อันซันนี่ตำใส่หยังแน่เนี่ย
ใส่โคกกับสาก
อืมใส่แตะโคกกับสากเนาะบ่ได้ใส่อย่างอื่นเด้อ พี่น้องเอ้ย ก็กวนเด้อวะ
คุยคำใหญ่ๆพี่
อืม
พี่มะเขือเทศสุกๆอืมคือคำใหญ่แท้
อืม อู้ อ้ายคือมักผักกันจองแห้งนะวะซะเนี่ย
อืม
มื้อหลังเอาอะไรกว่านี้เด้อ
อืม
อืม อากาศกะ อันนั้นบ้านผู้ใดบ่ฮู้เด้อครับอันนี้ในบ้าน อากาศก็ร้อนๆมันประมาณประมาณจักโมงกับตอนนี้บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าจักโมง
สามโมงมั้ง
เออประมาณสามโมง
อืม
โอ้แสบแห้งว่ะโอ้เท่านี้ฮ้อนแห้งมื้อนี้ฮ้อนอีหลีอันหนาวได้จักมื้อบุหนาวบ่ได้จักมื้อฮ้อนล่ะอืมพี่น้องเอ้ยอืมอันติดตามผมได้นะครับ
เพจชื่อว่าหยัง
ช่อง YouTube เพจชื่อว่าบักอ้วนพาเพลินจักสิพาเพลินนำเรื่องหยังแน่ล่ะทางเดือนเห็นผมเต้นหมอลำมื้อนั้นน่ะก็มื้อนี้กินก่อนโอ้แซ่บอืมเอาใส่กับบักเขียเคียใส่จังซี่พี่น้องเอ้ยอันนี้อย่าว่าผมเด้อว่าใส่มือใส่หยังบ่ใส่มือก็บ่แซ่บ
กินกันเองบ่ได้ไปกินอยู่ร้านอาหารเนาะ
อืมบ่ได้ไปกินอยู่ร้านอาหารเนาะร้านอาหารก็ยังบ่ได้ใส่ช้อนได้ล่ะซั่นนี่อ้ายก็ใส่มือ
นี่พริก
อืม
เขาบอกว่าพริกแพงพริกแพง
อืม
พริกแพงกระซางข่อยมักกินเผ็ด
พริกแพงพริกแพงก็สามใส่สามสิบเม็ดพุ่นเนี่ย
อืมของมันแซ่บ
อืม
แพงก็กิน
บ่ใส่หลายก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ยโอ้เผ็ดแท้วะ
กินกับหน่อไม้มันเผ็ด
อืมแม่นบ่โอ้ตุ๋ย
หน่อไม้ไร่
ตุ๋ยเข้ามาไงโอ้แม่ไปไสวะแม่คือบ่มาเข้ากล้องนำนะ เฮ้ออันอันนี้อันอยู่รามสองเด้ออันผมอยู่ในเมืองนะมันบ่ค่อยมีวัตถุดิบอิหยังหลายคือจั่งบ้านนอก
อืม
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 ตุ๋ยคำใหญ่ๆ
มันคือเบิด
อืมอันนี้น้องแท้ๆเด้อครับคนละพ่อคนละแม่อืมผักกาดหินภาษาไทยก็จักว่าผักกาดอีหยังดอกผมก็บ่ฮู้
อืม
แต่ว่ากินแล้วมันแซ่บ
คนไทยเขาเอิ้นหยังเนาะเขาก็สิกินบ่เป็นดอก
เอาคนไทยเขาเอิ้นคนไทยตัวเขาเอิ้นคนหยังกัน
เอิ้นเอิ้นผักอันนี้แหม
อืม
เขาก็สิกินบ่เป็นดอกมั้งอืมกินกับป่นแฮ่งแซ่บ
อัน ผมสิบอกเด้อครับคลิปนี้บ่ได้ซื้ออีหยังเลยมีอีหยังอยู่ในตู้เย็นนี่
มันบ่ได้ซูมเห็นเนาะ
เอามาใส่จั่งซี้บ่ได้ซื้อบ่ได้ลงทุนหยังเลยมันมีอยู่ในตู้เย็นผมผมก็เอามาใส่จั่งซี้ล่ะอืมบักหุ่งก็ซอยเอาอยู่ข้างบ้านแม่ปันเนี่ยบักหุ่งหน่วยน้อยๆอู้แต่ว่าตำแซ่บเด้อพี่น้องตำแซ่บอีหลีวะ
มันสดสด
เพจบักอ้วนพาเพลินนะครับอันนี้เฮ้ยคลิปแรกโอ้คือเฮียสายเฮียสายเหรอเก็บนะ
อืมบ่เป็นหยังดอก
อืมอ๋อ
นี่มะเขือเอา
ส่วนตัวมันขึ้นมาเนี่ยเออน่ะเริ่มมะเขืออืมมะเขือ
กัดมะเขือ อ่อนๆ
แม่นี่ดีติ
อืม
อ่อนดีบ่เดี๋ยวชิมมันกันอืมหน่อยเว้ย อันแซ่บบ่เจ้าของตำนะ
แซ่บแล้วเนาะบ่แซ่บมาสิกิน
อืมมันก็ตอบอีหลีล่ะบ่แซ่บมันสิกินเนาะ
อืม
มันบ่แซ่บผมก็นั่งอยู่ซื่อล่ะวะ
เบิ่งหน้าก็รู้จ้ะ
อืม
ว้ายบ่แซ่บเขามันสิฝืนกินเนาะ
มาอยู่โอ้ สวยเอาเลยเอา
อืม
อันผมฝากติดตามนะเด้อครับ ผมกับคนต่างจังหวัดไม่เฮ็ดงานในเมืองกรุง ว่างๆก็สิไม่เฮ็ดจังซี่ล่ะมาให้พี่น้องกินเอ้ยให้พี่น้องเบิ่งมากินให้พี่น้องเบิ่งอันเว้าผิด มากินให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็มีอยู่ขนมจีน ขนมจีนใส่ปลาร้าใส่ปลาร้ากับพริกป่น
มื้อหน้ามาก็ซื้อกุ้งหอยปูปลามาสู่น้องกิน
เออกับมื้อหน้าก่อนมื้อหน้าก่อนมื้อนี้มันมีซ้ำนี่ ไม่ได้คิดว่าสิได้อัดดอก
อืม
เพียงแต่ว่ามันมีเวลาว่างมื้อนี้ก็เลยว่าเอ้า
น้ำ กินน้ำลำไย
น้ำลำไยติน้ำฮาลาน้ำลำไยเอ้าอืม อืม
อืมต้มน้ำลำไย
ไว้น้ำลำไยยังมาส้นเนี่ยโอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้บะเขือได้ละบะเขืออัน ไอ้กัดบางหนึ่งไหม
เจ้ากินเบิดแล้ว
บ่แม่นอยู่นี้เออ
อืม
อู้เผ็ดอีหลีเบิ่งเหงื่อข่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันมันฮ้อนแห้งนะ อันแบบสดๆเลยเด้บ่ได้ใส่แอปอีหยัง สดๆเลย นี่ ใส่เสียใส่มันเข้าไปโอ้วะเอาผักกันจองอีกผักกันจองอีก จ้ะเสียข้าวบางไงจ้ะอืม อืม
เผ็ดคักแซ่บคัก
ช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่บ้าน ไม่ออกไปใช้ โควิดพอไม่ออกบ้าน ถ้าเราตำสมกินเถอะ ไม่ต้องไปออกออกไปใส่เฮากับบ่เสียเงินหลาย เฮากินเสีย อันนี้ใส่ใส่แบบบักฮุงกับผักอย่างเดียวเลยแล้วบ่มีผักบ่มีข้าวเลย จะกินข้าวหลายมันก็เขาว่าอ้วนเนาะ อ้วนหรือบ่อ้วนก็เบิ่งหุ่นเอาโลด
<laughs>
อืม
ว่าตกงานบ่มีเงินก็คือจั่งอ้วนเอาอ้วนเอาเนาะ
อืม ตกงานบ่มีเงินอ้วนเอาอ้วนเอาอ้วนย้อนหยังฮู้บ่ครับย้อนผมกินง่ายผมบ่ได้เลือกกิน อืมผมมีส่ำนี้ผมก็กินส่ำนี้เนาะ เพจบักอ้วนพาเพลินเด้อครับช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม มีหยังตีเตียงกันว่าเฮาเฮ็ดอีหยังที่มันแบบ สวดรวดโพดก็บอกเด้อ
อืม <laughs> ครั้งแรก
อืมอืมครั้งแรกครั้งแรก
แม่ข้าวปุ้นก็สิแซ่บอืม
มีอยู่แต่ว่า มันใส่พริกบ่ลงไปแล้วมัน
มันบ่เข้า
มันสิบ่เข้ากัน แต่ว่ากินได้อยู่เด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง อืม แซ่บหลาย อันนี้อยู่กรุงเทพครับอยู่รามสอง อืม
เผ็ดเว้าบ่ออก
อืม
นะ
น้องเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ปกติผมก็บ่อ้วนปานนี้ดอก หรือว่าน้องเฮ็ดแซ่บ ผมมากินอ้าวกินเอาเนี่ย กินกับน้ำลำไยไปเนี่ยโอ้น้ำลำไยแห้งอ้วน น้ำลำไยมันหวานนะมันใส่น้ำตาลหลาย เผ็ดปะ
อืม
ไอ้คือเผ็ดค่ะค่ะ มันเหลืออย่างแน่เนี่ย
เรื่อง
อันเบิ่งเห็นหยังบ่ครับมันคือบ่เหลือส่งบ่เหลือหยังแท้ล่ะ อู้ ใส่มันน้ำมันเข้าไป อู้ว่ะ
แม่บ่กินว่ะ
มื้อนี้ก็เป็นเนี่ยก็วันที่สามเด้วันที่สามกุมภา อันผู้ใดกันเฮ็ดงานอยู่บ้านก็สู้ๆเด้อครับ ผมบ่ได้เฮ็ดงานอยู่บ้านดอกผมก็ได้ไปเฮ็ดงานคือเก่านั่นล่ะ
อืม
แต่วันหยุดก็สิมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
ผู้ใดถือเลขมาเลี้ยงแหน่เด้อ
อืม ผู้ใดถือลอตเตอรี่มาเลี้ยงเด้อ อืม
ของอ้ายนี่บ่เสียจักโต
อืม
ถือบ่
บ่ถือลอตเตอรี่อ่านหาใบบ่ถือก็ถือว่า อืม พี่น้องพากันจองอู้ ค่อยมากหลาย
อืมน้ำใหม่ น้ำใหม่ไรแซ่บ
เอ้าน้องไม้ไล่คือบ่ไปซั่น
ๆอืม
เขาไล่แล้วไหม
บ่ประยุทธ์ยังบ่ไปเนาะ
อืมเอาอย่าเว้าเลยล่ะมันสิถูกเซ็นเซอร์ห่วย เขาสิ โอ้พากันจอง อืม
แซ่บ อืมบ่ขมเลย
อืมบ่ขม แม่ต้มอย่างเดียวแล้ว เอ้า จานบางแง่ถามบางแง่นึงคือเหลือซ้ำเนี่ย
อืมบ่เอาบ่เอา
อืม นั่นเดี๋ยวเฮาก็สิมาไอ้พ้อกันดูๆเด้อครับมื้อใดผมหยุด เบิ่งมันก็สิบ่ได้มีแต่ตำส้มดอกห่างเดือนเฮ็ดเมนูหยังได้ ก็สิเฮ็ด สู่สู่เบิ่งนะครับสู่ฟัง มื้อนี้ มากับน้องก็สิมากับน้องซี้ล่ะตลอดน้องเป็นคนเฮ็ดเฮาเป็นคนกินนะเฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดเป็นอยู่แต่มันบ่แซ่บ
แซ่บเจ้าของ
อืมมันเฮ็ดแซ่บเจ้าของอันนี้น้องเฮ็ดแซ่บเฮานำแซ่บน้องนำแซ่บพ่อกับแม่นำซี้อู้ แซ่บหมดบ้านบัดนี้นี่ โอ้เหงื่อลายล่ะครับพี่น้อง อันลากันไปก่อนเด้อคลิปนี้อย่าลืมเด้อครับเพจบักอ้วนพาเพลินนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผมให้ ไอ้คนอีสานบ้านๆคือจังผมเนี่ยมาหากินในเมืองกรุงเนี่ย ได้ เขาเอิ้นว่าหยังก่อนได้ให้คนอื่นเห็นได้ว่าเฮากินกันจั่งใดอยู่กันจั่งใดจั่งซี้นะ ว่าอยู่กรุงเทพมันอยู่จั่งใดก็บ่ได้อยู่สวยหรูหยังเดะก็อยู่ส่ำนี้ล่ะเห็นเห็นเหงื่อข่อยว่าโอ้เหงื่อข่อยไหลแรงขนาดว่ามันร้อน มันสามสิบกว่าองศาพุ่นเดะสามสิบห้าสามสิบหกพู้นล่ะ อยู่กรุงเทพก็ได้กินดีกว่าอยู่เมืองอยู่บ้านนอกเด้อครับเว้าซื่อๆเถาะ
อยากกินอาหารบ้านเฮาคือเก่าน่ะ
เนี่ย อยากกินอาหารบ้านเราคือเก่าสิมาให้ข้อยกินผัดกะเพราจั่งซี้ข้อยก็บ่ได้ค่อยมักปานใดข้อยมักกินจั่งซี้ป่นปลาทูจั่งซี้โอ้ป่น น้ำพริกปลาแดกจั่งซี้เนาะ
กินข้าวหลายๆอืม
โอ้กินผักแล้ววะอ่ะโอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเรามามาอืมโอ้
ไปแล้ว ไปไหมล่าไหม
โอ๊ย เอาก็สิลาดูอยู่นั่นล่ะก็เซาไอ้ไอ้ มันเผ็ดอยู่โอเคครับมื้อนี้ก็ลากันไปก่อนเด้อครับเดี๋ยวผม ก็กินก็สิกินกันจนว่าหมดพู้นล่ะก็กินไปกับน้ำลำไย มื้อนี้ลากันไปก่อนกับเพจ
พอส่ำนี้ก่อน
พอส่ำนี้ก่อนกับ
คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่
แม่นตำบักหุ่งกับผักซื่อๆบ่มีอิหยัง
อืม
คลิปหน้าว่ากันใหม่มื้อนี้ลากันไปก่อนเพจบักอ้วนพาเพลินเด้อครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครั
จ้า จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
บ สรุปบ่ได้กดอัดติ